จาก part ก่อนทุกท่านคงสงสัยว่าทำไมผมถึงสามารถคุยกับเชฟแมวได้เพราะว่านี่ไง สมุนไพรแปลภาษา เพียงแค่ทุกท่านดื่มมันเข้าไป แค่นี้เท่านั้นเอง ทุกท่านก็จะสามารถพูดคุยกับเหล่าสรรพสัตว์ได้อย่างง่ายดาย เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอช่องนี้มันมีทางล้าน sub ด้วยหรอกเออเออกูก็ว่ากันแหละ มึงด่ากูเหรอฮะ มึงด่ากูเหรอ ไอหมูเชี่ย โอ้โห นี่มันก็ถึงเวลาแล้วอย่างนั้นเหรอ ที่เราต้องทำคลิปอีกแล้ว ทำไม เวลามันผ่านไปเร็วจริงๆ โอ้ โอเคครับสวัสดีกันด้วยครับทุกท่านอยู่กับผม FakerZTV แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter Freedom Unite กันอีกครั้งนะครับ จาก part ก่อนเออคุณยาย คุณยายจะให้ผมไป ปราบเคซูงั้นเหรอครับคุณยาย อืม ในเมื่อคุณยายจะให้ผมไปล่าเคซู งั้นเดี๋ยวผมจะไปถาม hunter มือฉมังดีกว่าว่าเขามีวิธีการรับมือเจ้าเคซูอย่างไรบ้างเอ้ยนี่ลุงลุงลุงเออลุงเคยสู้เจ้าเคซูไหม เรียกใครลุงเดี๋ยวมันตบ เออโทษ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 ลุง เออเออคุณพี่พี่เนี่ยเคยสู้เจ้าเคซูไหม อืมเคซูเหรอเออก็ก็เคยนะ แล้วมีอะไร เออลุงเนี่ยผมเนี่ยจะต้องไปสู้กับเจ้าเคซูเนี่ย เออลุงพอมีวิธีการรับมือไหม อืม วิธีการรับมืออย่างนั้นเหรอ มันก็มีอยู่นะอ๋อจริงเหรอลุงงั้นช่วยบอกผมหน่อยดิ อืม ก็ได้นะแต่ว่า เราไปคุยกันหลังโรงแรมดีไหม คือคือคือเออคือเออคือลุงเออคือผมไม่ใช่ประเภทนั้น คือลุงผมขอตัวนะผมขอตัวนะลุง คือผมไม่อยู่แล้ว เมื่อ hunter มือฉมังพึ่งพาไม่ได้ และงั้นเดี๋ยวผมก็ขอตัวไปล่าเจ้าเคซูกันเลยก่อนกันเลยก็แล้วกัน เอาละรับ quest แล้วเรียบร้อยโอเคไปล่าเลย
รอแป๊บ
เข้ามาใน map ป่าเดิมเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปถามผู้คนแถวนี้ดีกว่าว่าเขาเห็นเจ้าเคซูไหมเออพี่ครับพี่ครับ พี่เห็นเคซูไหมครับพี่ เออ เออเออไม่เป็นไรนะพี่เขาอาจจะไม่ว่างโอเคเดี๋ยวถามพี่คนนี้ดีกว่าเออพี่ครับพี่ครับ พี่เห็นเจ้าเคซูไหมครับ พี่ พี่ครับ พี่ครับ พี่ แม่ง ยิงชีพหาย
รอแป๊บ
โอเคสวัสดีจ้ะเจ้าเคซูเราเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะเจอกันตอนไหนวะกูยังไม่เคยเจอมึงโอเคปาเพนบอลไปหนึ่ง step แล้วเรียบร้อยเอ้ยโอ้โห มึงแม่งกระโดดจะเจอกันครั้งแรกกระโดดเออเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหแม่งแป๊บนึงแป๊บนึงดาบกูดาบกูลืมรับมาโอเคโอเคขอเวลาสักครู่ขอเวลานอกขอเวลานอกมึงอย่านะเฮ้ยมึงอย่าเออมึงไปเล่นกับแมวก่อนเฮ้ยเดี๋ยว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 จังหวะไม่ดี
รอแป๊บ
แม่งเอ้ยเคซูเคซูเคซูเคซ่าเคซ่าบาร์บีคิวคาบาร์บีคิวแม่งบาร์บีคอนโอ้โห ไอ้งามไส้เอ้ยมาขอระเบิดมึงหลับใช่ไหมกูขอระเบิดกูไม่ได้เอา ระเบิดมาอืมลืมอีกแล้วโอเคไม่เป็นไรดื่ม Demon Drunk ไปเออเพิ่มพลังการโจมตีสักนิดล่อให้มันเจ็บนี่ต้องซ่อที่คอล่อที่แข้งล่อที่แข้งทำไมแม่งกระตุกบ่อยจังวะอ๋อกูรู้แล้วคมอาวุธกูลดโอ้โห ลืมรับคมเดี๋ยวมึงรอกูแป๊บหนึ่งกูขอรับคมเดียวโอ้โห ไอ้ชิบหายเอ้ย กูเพิ่งมามึงก็เอากูอีกแล้วเอาแม่งตายสักทีเถอะแม่งตายสักทีเออเออกูขอกูขอทีเออดื่มยา potion ไปกูต้อง max potion แล้วจังหวะนี้เออมึงเล่นกับแมวไปนะมึงเล่นกับแมวกูไป เออตายสักทีแม่งตายยากชิบหาย โอ้โหไอ้งามไส้เอ้ย โอ้ยขอแลกชิ้นส่วนโดยไวๆเลยเอาชิ้นส่วนมากูจะเอาไปอัปเกรดอาวุธโอ้โห ไม่ควรมาสู้กับมอนตัวนี้เลยน่าจะเอาอาวุธอื่นมายิงมันมากกว่าแม่งเล่นสายฟ้าช็อตปิ้งช็อตปิ้งช็อตปิ้งน่าจะเอาปืนมายิงมันมากกว่า โอ้โหไม่น่าอาวุธระยะประชิดมาสู้กับไอตัวนี้เลยน่าจะหาอาวุธอื่นมาสู้ดีกว่า โอ้ยแม่งน่ารำคาญชีพหายตรงนี้แม่งชอบกระโดดเข้าใกล้นี่แหละผมว่าถ้าเอาปืนมายิงมันน่าจะสบายกว่ากันเยอะเลยใครจะล่ามอนก็ช่วยดูหน่อยก็แล้วกันว่ามอนตัวไหนควรใช้อาวุธแบบไหนในการสู้
รอแป๊บ
เอาล่ะนะครับท่านผู้ชมและก็จบกันไปแล้วสำหรับการล่าเจ้าเคซูผมขอบอกเลยว่าเป็น monster ที่ทำให้อาวุธคมผมลดลงเร็วมากๆและแม่งแม่งไม่เจ็บเลยแม่งทำท่าเหมือนมันไม่เจ็บเจ้าเคซูเนี่ยจากที่ผมดูแล้วความอันตรายของมันอยู่ที่ท่าสายฟ้า นั่นแหละท่าสายฟ้าในตัวมันนะเนี่ยแหละอันตรายสุดแล้วล่ะคือท่าที่มันกระโดดเข้าใกล้ กับท่าที่มันโจมตีโดยใช้ปากของมันพุ่งเข้ามาโจมตีอันนี้ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ว่าท่าที่แรงจริงๆคือตอนที่มันคลั่งตอนที่มันคลั่งเนี่ยมันจะโจมตีแบบโอ้โห แม่งอันตรายซ้ายขวามากเลย แต่ว่านะครับทุกท่าน หลังจากที่ผมได้สู้กับมันและผมไปใช้ปืนเพื่อสู้กับมัน ขอบอกเลยว่า เป็นประสบการณ์ที่ดีสุดๆ เพราะอะไรเนี่ยเหรอ ก็เพราะว่า เจ้าเคซูมันแพ้ธาตุไฟแล้วผมเอาปืนธาตุไฟไปยิงมันพอดี โอ้โห เอากระสุนธาตุไฟไปยิง โอ้โห เป็นขอบอกเลยว่าเป็นประสบการณ์ที่ อืม สบายโกเลย สบายโกแบบจริงๆ คือเจ้าเคซูเนี่ยมันแพ้ธาตุไฟไง เออ แล้วเอาไฟไปยิงมันบ่อยๆ มันก็จะล้มแบบโคตรบ่อยเลย เพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าใครจะล่าเจ้าเคซู ผมขอแนะนำเอาปืนมาล่ามันเถอะ อย่าเอาอาวุธระยะประชิดไปล่ามันเลย ถึงปืนจะมีข้อเสียตรงที่ว่าชุดเกราะมันจะพลังป้องกันน้อย แต่ผมก็จะขอรับประกันชีวิตความปลอดภัยของคุณ ที่คุณจะได้ไม่ต้องเจอเจ้าเคซูทำให้คุณปวดหัวได้อีกเด็ดขาด เอาละตกปลาขึ้นมาได้แล้วเรียบร้อย โอเค เอาละตกปลาขึ้นมาได้จาก part ก่อนไปรับปากเชฟแมวเอาไว้ เดี๋ยวเอาปลาไปให้เชฟแมวก่อนจะปิด part ดีกว่า เชฟแมวครับผมเอาปลามาให้แล้วเรียบร้อย อ่าสวัสดีครับเชฟแมวนี่ครับเชฟ ผมเอาปลามาให้นะครับ ดีใจครับเชฟโอ้โหเชฟนี่ดีใจตัวโลดเต้นเลยเนี่ยโอ้โห โอเคเชฟเดี๋ยวผมขอหยิบปลาสักครู่หนึ่ง อ่านี่เชฟอันนี้ ผมเอาปลามาให้เลยนี่เอาปลาให้ โอ้เชฟนี่นี่ผมเอาปลาแบบพิเศษให้ด้วยนะรู้เชฟไว้ว่าปลาอะไร เงี้ยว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  เงี้ยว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  ปลาระเบิดไงเชฟ